การปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำสมาธิ เพราะมันไม่ใช่เรื่องง่าย ที่จะมาสอนสมาธิ โดยที่ยังไม่มีประสบการณ์ พระอาจารย์หลวงพ่อนั้น ท่านได้สมาธิครั้งแรก ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี แล้วท่านก็สะสมประสบการณ์มา ตลอดชีวิต ถึงได้มาเขียนเป็นตำราหลักสูตรครูสมาธิ แล้วก็มาถ่ายทอดให้อาจารยสาหรือคณาจารย์ นำมาบอกกล่าว แบ่งปันกันไปอีกทีหนึ่ง ส่วนที่อื่นๆนั้นเนี่ย เขาก็ไม่กล้าที่จะสอน เพราะเหตุใดจึงไม่กล้าที่จะสอน กลัวนักเรียน กลัวนักศึกษาถามกลับไปไม่เป็น เพราะว่าจะต้องตอบมาจาก สิ่งที่ตัวเองได้รู้ได้เห็นเป็นการภายใน ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องยากที่ว่า คนที่จะมาแนะนำเรื่องนี้ ต้องรู้และเข้าใจจริงๆ สิ่งแรกเวลาเราไปในงานพิธีต่างๆ เขาให้ทำอะไรก่อนครับ รับศีลใช่ไหม มะยังพันเตละ วีซุ้งวีซุ้งละ เอาพอไปอีกงานหนึ่งรับศีลอีกแล้ว รับแต่ศีล เหมือนไม่ค่อยจะมีศีล เพราะนี่คือประเพณี นะครับ ผมเคยพูดอยู่ว่าศีลเนี่ยให้กันไม่ได้ ใครอยากมีศีลก็ต้อง ปฏิบัติกันเอาเอง แต่ที่เขาพากันรับอย่างนั้นมันเป็นประเพณี ส่วนผู้ที่มาทำสมาธิเนี่ย แม้ไม่รับศีลก็มีศีลอยู่แล้ว อย่างน้อยๆศีลห้า ศีลแปดด้วยซ้ำที่เรานั่งสมาธิอยู่ เราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดไม่ดื่มกินสุราเมรัยสิ่งเสพติด ท่านมีศีลอยู่แล้วนั่งสมาธิ จึงไม่แปลกเลยว่า ศีลควบคุมได้เพียงกายกับวาจา แต่สมาธินี่ควบคุมจิตได้ก็ด้วยเหตุนี้ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ผู้ที่จะเข้ามาสู่ การปฏิบัติสมาธินั้นเนี่ยมีไม่มากนะ แต่ก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นมา ที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรเนี่ย ท่านเปิดสถาบันพลังจิตตานุภาพ สอนการทำสมาธิ ขั้นพื้นฐานขึ้นมา อย่างที่เราเรียนกันเนี่ยเรียกว่าสมาธิขั้นพื้นฐาน ทำไมจึงเรียกว่าขั้นพื้นฐาน เพราะว่าถ้าเกิดว่าขั้นสูงขึ้นไปเนี่ย เขาจะไปเน้นที่วิปัสสนา นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นปลายทาง แต่ถ้าหากว่า จะเอากันแต่เฉพาะปลายทางเน้นไปที่วิปัสสนาอย่างเดียว โดยพื้นฐานของสมถะหรือสมาธิไม่ดี เวลาไปทำสมาธิ หลวงพ่อใช้คำว่ามันจะกลายเป็นวิปัสสนาตกน้ำ ไม่มีพลังจิต มีแต่คิดเอาเอง คิดอย่างโน้นอย่างนี้ไป แต่ที่พวกเรามาทำกันเนี่ย เรียนกันตั้งแต่เบื้องต้น จากไม่เป็นเลยวิธีการจุดเริ่มต้น การบริกรรม พอทำมาทำไปเนี่ย เข้าสู่ตัวรู้ แล้วจากสู่ตัวรู้แล้วเป็นยังไง อันนั้นเราก็ไปดูในหลักการทำวิปัสสนา ซึ่งเราเรียนมาแล้ว หลวงพ่อก็บอกว่าให้สร้างหน่วยงาน เห็นไหมฮะ มันจะมีขั้นมีตอนกันอยู่ แต่สิ่งที่เราได้เลยในขณะที่ฝึกสมาธิคืออะไรครับ คือปิติ คือความเอิบอิ่ม คือความสุข คือการมีที่พึ่งเป็นวิหารธรรม ผมเองเมื่อก่อนเนี่ย ถึงแม้จะเคยบวช เคยอยู่กับหลวงพ่อมา แต่เวลาศึกลาสิกขาออกไปช่วงหนึ่ง ตอนมาทำธุรกิจของตัวเอง ไม่ได้สนใจทำสมาธิมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ทำสมาธิเนี่ยสนใจภายหลัง หลังจากที่มันเกิดความเครียดจากการทำการทำงานมา เรียกว่าไม่มีที่พึ่ง แต่พอมาทำสมาธิได้แล้วเนี่ยโอ้โห มันจะเครียดมันจะวิตกกังวล เราเข้าสมาธิได้เลย เห็นไหมฮะ มันจะหายไปเลย มันก็เกิดกำลังใจที่จะทำงานต่อไปได้ ความเอิบอิ่มความสุขที่เกิดขึ้นเนี่ยมันหาที่ไหนไม่ได้ เซเว่นก็ไม่มีขาย ที่ไหนก็ให้กันไม่ได้ ต้องมาทำเอาเอง เพราะคำว่าพลังจิต คำว่าบุญบารมีวาสนาเนี่ยต้องสร้างด้วยตนเอง ขอกันไม่ได้นะครับ เราไปขอให้ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์เนี่ย ขอได้แต่ภายนอก ภายในท่านจะเอามาให้ได้ยังไง มันต้องทำเอง จึงจะเกิดเป็นความรู้สึกภายในเกิดขึ้นมาได้ บอกกันได้บอกวิธีการ เหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าพระองค์เป็นเพียงผู้บอกเท่านั้น ท่านทั้งหลายจะต้องไปทำกันเอาเอง ผู้ที่ทำได้แล้วก็จะรู้สึกอยู่ในใจตนเองนั่นแหละว่า ความสุขตรงนี้มันเป็นความสุขพิเศษ เป็นประโยชน์ที่หลวงพ่อกล่าวไว้ในการทำสมาธิ สิบสอง ประการ ครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ สาธุ